นี่ก็ฮู้สึกดีใจ๋ครับ ตี้ได้เข้ามาสถานตี้นี้ครับ บ่นึกบ่ฝันว่าอันหุ่นสายน้อยๆ นะครับเนาะ จะได้เข้าไปสู่เวทีโลก แล้วก็ได้ฮับก๋านสนับสนุนต้อนฮับจากปี้น้องจาวพะเยา ดีใจ๋ครับ แล้วก็ภูมิใจ๋นะครับ แล้วก็จะสร้างงานด้านนี้ต่อไปครับ เพื่อจื้อเสียงของจังหวัดพะเยาครับ ความเป๋นมาของหุ่นสายนี่อันมาจากกึ๊ดเล็กๆ น้อยๆ หันตั๋วอย่างของพม่านะครับ ก็เลยกึ๊ดว่า เอ๊ะ จะใดเมืองไทยจะใดมี ก็เลยมากึ๊ดสร้างเป๋นคนแรกครับ ใจ๊เวลาเริ่มตั้งแต่ปี๋ 2554 นะครับ ได้เกือบ 3 ปี๋แล้วครับ ก็พยายามพัฒนาขึ้นมาจ๋นสามารถขึ้นสู่เวทีโลก ได้ฮับก๋านตอบฮับอย่างดีครับ ตี้อันเวทีโลกซึ่งประเทศไทยเป๋นเจ้าภาพครั้งแรกนะ ของประเทศไทยครับ ครับ งานเทศกาลหุ่นโลกเริ่มตั้งแต่วันตี้ 1 พฤศจิกาถึงวันตี้ 10 พฤศจิกานะครับ หุ่นสายพะเยาของเฮาได้ขึ้นสามเวทีนะครับ ได้ฮับความสนใจ๋ ขึ้นเวทีแรกตี้สวนนาคาภิรมย์ เวทีตี้สองตี้เอเชียทีคครับ และเวทีตี้สามตี้เวทีโลกตี้หอศิลป์เจ้าฟ้าครับ ได้ฮับก๋านตอบฮับจากคนผ่อแน่นหนาครับ ภูมิใจ๋ครับ ตี้ได้เผยแพร่จื้อเสียงของจังหวัดพะเยาพร้อมกับหุ่นสายหนานแถมครับ ตี้เอาไปแสดงนี่ เฮาจะเน้นหนักไปตางเกี่ยวกับเพลงปื๊นเมือง ทำนองซอต่างๆ ตี้เอาไปหื้อคนนักท่องเที่ยวฮู้จักนะครับ ว่าเพลงทำนองซอของเฮามีหยังพ่องนะ แล้วก็บรรยายถึงสภาพบ้านเมืองของเฮาว่าพะเยามีหยัง นึ่งก็คือกว๊าน สองพระเจ้าต๋นหลวง สามป๋านิลตี้ลำนะครับ ป๋าพะเยาลำตี้สุดนี่นะครับ